ผมแถมแคนให้เลยตอนนี้ผมเป็นหัวแคนอยู่ CM ผมอยู่ที่ 1,642 Normal นี่อยู่ 1,499 นะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่น แล้วก็ถ้าเป็นเกมปกติผมอยู่ที่ 1,650 พอดีเป๊ะเลย มาแล้วผมเอาให้ดูอวตาร
Ah, it's you again. What can I do for you?
เชี่ยในฮาวรถ ถ้าคุณได้ดูคลิปเก่าแล้วก็น่าจะจำได้นะครับว่าอวตารผม ส่วนมากนี่เป็นตัวที่ยังไม่ได้เปิดขาย เป็นตัวที่ใช้เนี่ยครับ หย่อนเหรียญลงมาได้ บางตัวก็ซื้อมาทัน ผมนับดูแล้วนะครับเมื่อคืนอวตารผมมีทั้งหมด 262 ตัว แล้วมา ดูเสียง
Let's go check your storage.
ถ้าคลิปแรกผมว่าผมอวดไป ไอ้นี่อันที่สองมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปแรก มีของใหม่ เสียงก็เหมือนเดิมครับ มีนักคอม เสียงภาค สายลุง ปืน แล้วก็แก้ว แล้วก็เวียโซภาษาไทยกับภาษาไทยกับภาษาอังกฤษครับ แล้วก็เสียงผู้หญิง แม็กดาวมีอยู่หนู แล้วก็ยกนิ้ว แล้วก็แดน แล้วก็ล็อกครับ
See you again soon.
เอาง่ายๆนะครับ ผมดูแล้ว คือว่า ถ้าผมซื้อตัวละครฮีโร่ครบทุกตัวแล้วอะ ไอตัวที่ยังไม่มีอวตารจริงๆเลยก็คือตัวนี้ครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ แล้วก็3ตัว ตัวนี้ แล้วก็นี่ 4ตัวนะครับ 4 ตัว 4 ตัวครับ ก็เหมือนจากคลิปแรกแล้วครับ บางตัว มีอวตาร แต่ร่างแรกไม่มี ผมก็มีเงินแถมมาให้นี่ 696 บาท และมันจะมีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้สิ้นเดือนเขาจะคืนให้ 500 โก คือว่าคุ้มนะ <coughs> โอเคครับผม เอ๊ะ ไอเรื่องราคานี่ ผมปรับเปลี่ยนราคาแล้ว ผมมาคิดว่าถ้าผมขาย 8,000 น่ะ มันจะขายไม่ออกแน่ ผมเอาเป็นผมขาย 5,000 แล้วกันครับ นี่ผมลดสุดแล้วนะ โอ เนี่ยแหละ ผมลดสุดละ รับเป็นแค่โทรนะครับ ไม่โอน ไม่รับโอน ถ้าคิดว่าผมจะเกรียน เอาง่ายๆ โทรมาคุยกันเลยดีกว่า ผมก็คือว่า ผมให้ไอ้นี่ได้เลยนะบัตรประชาชนผม แล้วคุณแล้วถ้าผมเกรียนโทรคุณจริงอะนะ คุณสามารถแจ้งตำรวจมาจับผมได้เลย แต่ถ้า คุณเกรียนผมแล้วผมไปแจ้งตำรวจไม่ได้ไง อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวแอดเฟซผมไปคุยในเฟซก็ได้ครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ